สวัสดีครับ พุทธคุณพระเครื่องกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เอาเหรียญที่เรียกว่าเป็นเหรียญในตำนานของจังหวัดพิษณุโลกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มาให้ทุกท่านชมกันนะครับ เหรียญนี้สร้างปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ ชื่อเหรียญก็คือเหรียญเผด็จเผด็จศึกนะครับ ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ เหรียญนี้เนี่ยเคยเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ครั้งหนึ่งแล้วในในคลิปเก่าๆลอง ไปค้นหาดูได้นะครับ ก็จะสร้างมาพร้อมกับเหรียญประกาศอิสรภาพนะครับเนาะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเอาเผด็จศึกมาให้ชมกันทั้งหมดสี่เหรียญนะครับ ก็ จะ ลองให้ทุกท่านลองกวาดสายตาดูคร่าวๆดูนะครับ ว่าทั้งหมดสี่เหรียญเนี่ย มีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับ อลองดูแบบว่าเร็วๆนะครับ ก็ก็จะเห็นความแตกต่างกัน บ้างนะครับ ที่พอจะเห็นได้ก็อย่างเช่นตรง งวงนะครับเนาะงวงของช้างเนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าสามเหรียญแรกเนี่ย งวงจะชิดกับ ขานะครับ ขาหน้าของช้างนะครับ ขาขวาเนาะ ส่วนเหรียญนี้เนี่ย งวงจะไม่ชิดนะครับ ก็จะมีความห่างอยู่นะครับ ก็สามารถจำแนกออกแบบเร็วๆได้เลยนะครับว่า สามเหรียญแรกเนี่ยเขาเรียกว่าบล็อกงวงชิดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นบล็อกที่ค่อนข้างนิยมนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ เหรียญ ที่สี่เหรียญหลังสุดนี้นะครับ จะเป็นบล็อก งวงไม่ชิดนะครับ หรือว่างวง งวงห่างนะครับ งวงจะห่างนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่างวงเนี่ยไม่ติด ไม่ติดเข่านะครับ หรือว่างวงไม่เกยนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่า งวงเกยนะครับ หรือว่างวงชิดนะครับ จะค่อนข้างนิยมนะครับ แล้วก็สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ขนาดของงวงช้างนะครับ นะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับสำหรับเหรียญนี้ใหญ่อ้วนเลยทีเดียวนะครับ ส่วน ถ้าเป็นสามเหรียญแรกก็จะมีขนาดเรียวเล็กนะครับ ขนาดเรียวเล็ก ไม่ใหญ่ไม่อ้วนนะครับเนาะถ้าเหรียญนี้เนี่ยใหญ่มากเลยทีเดียวเดี๋ยวผมยกขึ้นมา เทียบให้ทุกท่านชมกันชัดๆนะครับ ดูขนาดของงวงช้างนะครับเนาะ อาจจะเห็นความ แตกต่างกันนะครับ เหรียญนี้เนี่ยจะค่อนข้าง อ้วนนะครับ งวงช้างอ้วนใหญ่นะครับ อันนี้งวงช้างเรียวเล็ก แล้วก็ เกยเข่านะครับ อันนี้ไม่เกยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เห็นความแตกต่างกัน ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ อ่าก็คือ ระยะห่างนะครับของ ฉัตรนะครับของฉัตรกับ ลำแพนนกยูงนะครับที่ นายทหารที่เป็นผู้บอกสัญญาณเนี่ยนะครับเนาะ จะเห็นความห่างกันมากเลยทีเดียวนะครับอันนี้จะชิด นะครับเหรียญนี้เนี่ยจะชิด ชิดกับยอดฉัตรนะครับชิดกับฉัตรเนาะส่วนนี้ก็จะห่างนะครับห่างชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ อื่นๆก็เหมือนกันนะครับตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเหมือนจะมี มี คันขึ้นไป รองรับฉัตรนะครับ ก็จะค่อนข้าง ยาวสูงนะครับเนาะส่วนอันนี้เนี่ยจะ สั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นสามเหรียญนี้จะค่อนข้าง คล้ายกันนะครับที่เป็นบล็อกเดียวกันนะครับก็จะขนาด เหมือนเหมือนกันนะครับ ความห่างของฉัตรกับ ลำแพนนกยูงนะครับที่เขาเอาไว้ โบกสะบัดนะครับแสดง ส่งสัญญาณการจัดทัพนะครับเนาะ ก็จะเห็นได้ชัดว่ามีความ ชิดกับฉัตรนะครับส่วน เหรียญนี้เนี่ยไม่ชิดนะฮะไม่ชิดนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็องค์สมเด็จพระนเรศวรก็เช่นเดียวกันนะครับเนาะ องค์คนที่อยู่บนคอช้างที่ถือง้าวเนี่ยนะครับนี่ก็คือ สมเด็จพระนเรศวรนะครับ นะครับ ก็ ง้าวนะครับง้าวก็จะยาวมาจนแล้วก็จนถึงชิดตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ชิดนะครับก็สุดสุดตรงข้อศอกตรงนี้นะครับเนาะ สามเหรียญนะครับก็จะเห็นว่า นะครับก็จะสุดตรงนั้นเหมือนกันนะครับ อ่าครับเนาะ อาจจะเหรียญนี้อาจจะเห็นชัดหน่อยนะครับค่อนข้างชัดหน่อยก็มามา ตรงใต้ข้อศอกนี้ก็จะมีนิดหน่อยนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นความแตกต่างนะครับระหว่างสองบล็อกนี้นะครับ บล็อกงวงห่างกับบล็อกงวงเกยเนาะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ก็จะเห็นว่า ตัวหนุมานเนี่ยครับ หนุมานที่แบกบุษบกนะครับเนาะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวหนุมานนะครับเป็น หนุมานนะครับแล้วก็แบกบุษบกตรงนี้จะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับจะเลือนเลือนลางๆแล้วก็ จะขนาดเล็กนะครับถ้าเหรียญที่เห็นชัดก็จะมี ขนาดจะเห็นว่าเล็กกว่านะครับองค์นี้จะเป็น ขนาดใหญ่นะครับเขาก็เรียกว่าหนุมานใหญ่นะครับเขาเรียกว่าหนุมานใหญ่ หนุมานเนี่ยจะค่อนข้างตัวใหญ่นะครับ นะครับค่อนข้างตัวใหญ่แล้วก็เห็นชัด นะครับ เทียบกับอีกบล็อกหนึ่งเนาะ ส่วนที่นิยมก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เขานิยมเล่นกันก็คือเลขห้านะครับเลขห้าแตก นะครับก็จะเห็นว่าเหรียญนี้เนี่ยมี เลขห้านะครับปลายเลขห้าจะมีรอยแตกอยู่นะครับ นะครับก็จะแยกออกมาเหมือนเป็นแฉกนะครับเนาะ ส่วนเหรียญนี้ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูเหรียญนี้นะครับเนาะ ไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับเลือนๆค่อนข้างเลือนลางนะครับเหรียญนี้ ส่วนอันนี้ เลขห้านี่เป็นคนละแบบเลยนะครับเนาะ ดูแล้วก็ อ่า มันจะตัวเลขเนี่ยคนละคนละบล็อกคนละแบบกันเลยนะครับชี้ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ อ่า มันไม่มีรอยแตกรอยอะไรเลยนะครับ นะครับถ้าเหรียญนี้ก็จะยกขึ้นไปข้างบนชัดเจนนะครับเนาะ ส่วน ยกขึ้นไปประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับเนาะ ส่วนเหรียญนี้เนี่ย ชี้ไปประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับประมาณบ่ายโมงเนาะ ไม่ค่อยชัดนะครับไม่ค่อยเห็น นะครับ ตัวขนาดตัวหนังสือก็จะเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าแตกต่างกันนะครับ ตัวหนังสือตัวพอพานสอศาลาก็ คนละพิมพ์กันนะครับคนละแบบกันเนาะ เลขสองเลขห้าเลขศูนย์เลขเจ็ดนะครับแตกต่างกัน เลขเจ็ดอันนี้ก็จะขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ อันนี้ก็จะมีขนาดเล็กนะครับขนาดเล็ก ขอบนะครับขอบเหรียญ นะฮะ ขอบเหรียญก็แตกต่างกันนะฮะ อันนี้ก็จะมีลักษณะกลมๆนะครับ ไม่กว้างเนาะส่วนอันนี้จะกว้างมากนะครับขอบเหรียญกว้างมาก ให้ดู นะครับหนามากเลยทีเดียวนะครับวัดจากตรงนี้ถึงขอบตรงนี้นะครับค่อนข้างหนามากเลยทีเดียว นะครับ เห็นอย่างนี้แล้วดูเหมือนจะจะมีรายละเอียดมากกว่านะครับเนาะรายละเอียดรอย รัศมีนะครับรัศมีของ อกเราตรงนี้นะครับเนาะเหมือนจะค่อนข้างละเอียดกว่านะครับ อันนี้จะค่อนข้างห่างนะครับ ไม่ละเอียดเท่านะครับ เส้นแฉกนะครับมีความห่าง แต่นี้จะค่อนข้างจะละเอียดนะครับถี่ยิบเลยทีเดียวนะครับ ลองมาดูรัศมีข้างในตรงนี้บ้างนะครับ เช่นเดียวกัน นะครับรัศมีตรงนี้จะละเอียดมากนะครับ ละเอียดมากนะครับ ถี่ยิบเลยนะครับส่วนรัศมีของเหรียญที่เป็นงวงชิดนะครับก็ห่างนะครับ มีความห่าง ครับ อื่นๆก็จะมีลักษณะหางนะครับหางของช้างนะครับเนาะ ถ้าเป็นบล็อกนี้เนี่ยหางช้างจะ ชี้นะครับแล้วก็ตกลงมาประมาณนี้นะครับส่วน หางช้างตัวนี้ก็ ลงมาแล้วก็อาจจะไม่งอนะครับเนาะมาไม่งอ ลงมาแล้วก็ ตกลงเลยนะแต่อันนี้เขาจะขึ้นมาก่อน ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ค่อยลงนะครับค่อยหักลง สามเหรียญนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนเหมือนกันนะครับบล็อกเดียวกัน นะครับขึ้นมาแล้วก็ตกลง แบบนี้นะครับเนาะ อื่นๆมี อะไรอีกไหมนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือก็ค่อนข้างห่างกันนะครับ ค่อนข้างต่างกันนะครับ นี่เนาะ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ตัวสอศาลานี่เห็นได้ชัดเลยสอศาลา อ่าอันนี้ก็สอศาลาแบบนี้นะครับคนละอย่างกันนะครับ คนละอย่างสอศาลาอันนี้กอไก่นะดูสังเกตกอไก่อันนี้ก็จะโค้ง เหมือนคล้ายๆเกือบจะเป็นทอถุงนะครับนะโค้งขึ้นมาแล้วก็เป็นข้างบน ส่วนตรงกอไก่ตรงนี้จะตรงขึ้นไปเลยนะครับตรงดิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือก็จะแตกต่างกัน นะครับกอไก่ตรงดิ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับเนาะ ส่วนกอไก่นี้ก็จะโค้งงอนะครับมี ความ โค้งมนนะครับไม่ตรงนะครับตัวสระอึอะไรต่างๆก็แตกต่างกันนะครับแตกต่างกัน ค่อนข้างเห็นได้ชัดมากเลยทีเดียวนะครับสองบล็อกเนาะ ก็อย่างที่บอกก็คือถ้าเป็นบล็อก งวงงวงชิดนะครับงวงชิดสามเหรียญนี้นะครับก็จะนิยมกว่านะครับค่อนข้าง นิยมกว่าถึงแม้จะเป็น เนื้ออัลปาก้าเหมือนกันนะครับพิธีเดียวกันปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะสองพันห้าร้อยเจ็ดเหมือนกัน นะครับแต่ว่า มีความนิยมมากกว่านะครับ ก็ลอง อพิจารณาดู กันนะครับเวลาจะเช่าจะหานะครับ เหรียญนี้พิธีค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับพิธีเดียวกันกับ กริ่งนเรศวรนะครับกริ่งนเรศวร ก็ราคาก็ น่าจะ แพงมากนะครับมันแพงมากที่สุดในบรรดาพระเครื่องชุดนี้นะครับ ก็จะมีกริ่งนเรศวรมี เหรียญ นเรศวรเผด็จศึกแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็น อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญ ที่เป็นเหมือนรูป รูปน่าจะเป็นรูปโล่นะครับที่เป็น เหรียญประกาศอิสรภาพนะครับ อันนั้นจะมีสมเด็จพระนเรศวรทรงประทับนั่งอยู่แล้วก็หลังสีโนทกนะครับนะอันนั้นจะเป็น เหรียญประกาศอิสรภาพนะครับอันเหรียญนั้นก็ดังเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่อยู่ในพิธีเดียวกันก็คือ พระลีลากำแพงนิ้วนะครับอ่านั้นก็จะ อยู่ในพิธีเดียวกันเหมือนกันเดี๋ยวผม มีอยู่นะครับเดี๋ยว คลิปหน้านะครับคลิปหน้าค่อยมา เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับเหรียญที่อยู่ใน พิธีนี้นะครับทั้งหมด สามเหรียญด้วยกันนะครับก็จะเป็นเหรียญเผด็จศึกเหรียญประกาศอิสรภาพแล้วก็พระลีลากำแพงนิ้วนะครับ ส่วนที่เป็นเหรียญนเรศวรอันนี้ผมยังไม่ ยังยังไม่เคยได้สัมผัสเลยนะครับพยายามหาอยู่เนาะ โอเควันนี้ก็คงได้เวลาประมาณนี้นะครับเอา เหรียญมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับพอสังเขปนะครับถ้าเกิดว่า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะก็ ลอง พิจารณาดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะได้เวลาประมาณนี้นะครับก็ ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็ พระบูรพมหากษัตริย์ ตราธิราชเจ้าทุกพระองค์นะครับแล้วก็ พระเกจิอาจารย์ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับจง มาปกปักรักษาอภิบาลคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัย มีความร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ